เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเศรษฐีเกาหลีนั่นเองนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นแผนที่ใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟ Line ในเร็วๆนี้แหละนะครับ คงน่าจะอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เพราะว่ามีประกาศใน Facebook Fanpage แล้วนะครับ แล้วรวมถึง Line Official ของ Line เกมเศรษฐีนะครับ คือมีมีวิดีโอมายืนยันแล้วไงว่าแผนที่ใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันจะมาเมื่อไหร่ไง เพราะมันยังไม่ได้ประกาศ ซึ่งก็ต้องรอดูในเกมอะถ้าเกิดมันประกาศบอกในเกมมันประกาศออกมาว่าจะปิดเซิร์ฟ วันนี้นะ หรือเวลาไหนเนี่ย ก็จะประกาศในเกมไงนะครับ ก็ระหว่างนี้ยังไม่มาก็จะมาอธิบายวิธีการเล่น แต่ขอย้ำนิดนึงนะครับว่า คลิปนี้ผมทำเพื่อคนที่ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะสำหรับคนที่รู้แล้วเนี่ยว่าแผนที่ใหม่มันเล่นยังไงก็แล้วไปนะครับ คือแล้วไป ซึ่ง มีนะครับ มีนะครับคนไทยเนี่ยคนที่เล่นเซิร์ฟ Line แล้วไม่ได้ติดตามของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยคือยังไงก็ต้องมีแน่นอนอะนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับว่าแผนที่มันมันเล่นยังไงเนี่ยคนสำหรับคนที่รู้แล้วก็แล้วไปนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้พูดมาก เดี๋ยวไปอธิบายวิธีการเล่นกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าเมนู background ใหม่นะของเซิร์ฟเกาหลี ซึ่งมันปรับตั้งแต่ตอนอัปเดตแผนที่ใหม่แล้วไงนะครับ เดี๋ยวขอจัดจีแป๊บหนึ่งนะครับ เอา คุมเต่าไปแล้วกันครับ คุมเต่า ซองบินนะครับ หมี แล้วก็บินตาม อันนี้ใช้ได้ครั้งเดียวนะ พอดีจี้ผมไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ เพราะเซิร์ฟเกาหลีผมไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อ่ะ เล่นคนเดียวแล้วกันครับ อืม อ่า อยู่นี่นะครับ เอาระดับง่ายแล้วกันครับ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายวิธีการเล่นนะครับ อ่า เรามาดูพร้อมกันเลย ภาพอาจจะกล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็เริ่มเกมแรกนะครับ จะมีแท่งน้ำแข็งอยู่สี่จุดนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่หน้าตาแมปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ จะมีสำคัญอยู่ตรงนี้ก็คือ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตตรงน้ำแข็งตรงนี้ไหมครับ มันจะมีน้ำแข็งแปะอยู่ตามนี้นะครับ พอเวลาเราไปเหยียบเนี่ย เวลาเราไปเหยียบเนี่ย เราจะลื่นไปช่องถัดไปครับ ถามว่าลื่นมันมีข้อดีอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตอนท้ายเกมนะครับ อ่าถอยไปก่อนครับ อ่าถอยได้สิบสองพอดีเลย เดี๋ยวมาดูดูนะครับ นี่มันจะให้เลือกสองอย่างนะครับ ว่าเราจะสร้างเมืองหรือว่าเราจะวางน้ำแข็งนะครับ ขอสร้างเมืองก่อนละกันเพื่ออธิบาย สร้างเมืองเราจะสร้างตรงจุดไหนก็ได้ยกเว้นเมืองท่องเที่ยวนะครับ อ่าสมมติผมจะสร้างนี้ อ่าสร้างไปแล้วหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งเราสามารถ เวลาเรามาตกตรงนี้อีกทีแล้วถ้ายังเป็นสามเมืองอยู่เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นแลนด์มาร์คได้อีกทีได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองไปตกที่แท่นน้ำแข็งนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ อ่าได้เก้าพอดีเลย เดี๋ยวเมื่อสังเกตนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะลื่นมาช่องถัดไปนะครับ เวลามีน้ำแข็งนะครับ อ่ะสร้างเมืองน้อยๆแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวพยายามตกให้แท่นน้ำแข็งอีกรอบนึงนะ เพื่ออธิบายอีกอันนึงนะครับ ซึ่งแท่นน้ำแข็งเนี่ยมันมันมีข้อดีอยู่อย่างคือเราสามารถ คือเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามทอยให้โฮดได้หกนะครับ โอ้โห ออกแปดเฉยเลย รอดูต่อไปนะครับ ผมพยายามจะทอยให้ลงอ่ะ อ่ะ ทอยให้ได้หกนะครับ อ่ะ ลงหกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู อ่ะ ต่อไปเรามาดูอันที่สองกันบ้างครับ อันแรกจะเป็นสร้างเมืองนะครับ อันที่สองนี่เราสามารถวางน้ำแข็งได้นะครับ ว่าเราจะวางตรงไหน ซึ่งเราสามารถวางได้สามครั้งเท่านั้นนะครับ คือวางได้สามจุดนะครับ ซึ่งเราสามารถวางได้ อ่ะ อย่างสมมติเราจะวางตรงนี้ ถามว่าข้อดีของการวางคืออะไร ข้อดีของการวางคือเราสามารถกันไม่ให้เขามาซื้อเมืองตรงนี้ได้ มันก็จะลื่นไงนะครับ นี่ เราสามารถอุดน้ำแข็งไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่างสมมุติว่าเวลาเราวางน้ำแข็งเนี่ย แล้วตรงเวลาแล้วตรงเนี้ยมันมีเมืองแลนด์มาร์คหรือเมืองอะไรพอดีเนี่ย ข้อเสียคือเวลาเราไปยิ่งเหยียบน้ำแข็งเยอะๆเนี่ย มันจะบวกค่าผ่านทางเยอะมากนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจเนาะสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ อ่าลองทอยทอยลื่นน้ำแข็งไปแล้วกันครับ เอ้าตกนี้เฉยเลย ทอยสั้นไป เนี่ยเวลาวิ่งผ่านเนี้ยถือว่ารอดนะครับ โอ้ผมว่าแผนที่นี้เข้าไทยนี่ น่าจะมันน่าดูอะนะครับ อย่างถ้าในกรณีผมแนะนำนะแผนที่เนี้ย ผมว่าเหมาะสำหรับสายล้มละลายอะนะครับ แล้วถ้ายิ่งใส่หมีตุ๊กตาหมีไปด้วยเนี่ย หูค่าผ่านทางนี่อย่างเยอะนะครับ ค่าผ่านทางนี่อย่างเยอะอะเพื่อนๆลองนึกสภาพได้เลยอะเพราะว่าถ้ายิ่งนี่เห็นไหมครับตกช่องน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวก็จะลื่นปื๊ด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 นี่เห็นไหมครับ ผมว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นตรงหัวเมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นการเพิ่มค่าผ่านทางอะเพราะถ้ายิ่งลื่นหลายๆช่องเนี่ย มันก็จะ ค่าผ่านทางก็จะยิ่งเยอะขึ้นไงนะครับ เท่าตามความเข้าใจของผมนะนะครับ เดี๋ยวพอเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะอธิบายต่ออีกหรือเปล่านะ เนี่ยเนี่ยตุ๊กตาหมีที่ผมใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้ายิ่งใส่ตุ๊กตาหมีไปด้วยนะโหโหดอะจริง อ่าเรามาดูเกมโบนัสกันบ้างครับเกมโบนัสของแผนที่นี้นะครับลืมลืมตรงนี้จุดไปนี่เกมโบนัสก็ก็จะให้เราเลือกนะครับว่าจะเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ นี่ถ้ารอดก็ก็จะไปตรงช่องถัดไปได้เลยถ้าไม่รอดเนี่ยแท่งน้ำแข็งตรงเนี้ยมันก็จะแตกนะครับ นี่เห็นไหมครับอย่างเงี้ยคือไม่รอดแล้วนะครับอันนี้คือเกมโบนัสของแผนที่นี้นะครับ อ่ะคงน่าจะอธิบายพอเข้าใจแล้วเนาะนะครับก็ผมเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอ้รู้สึกว่าหมวกผมจะติดบ่อยอยู่นะ หมวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุ้มเต่าสี่สิบ โหแต่บอทนี่ เบิ้ลรัวๆเลย อ่ะก็อธิบายไว้เท่านี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับแผนที่ใหม่นะครับเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยรับรองว่าได้เล่นกันสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนอีเวนท์ที่จะมาพร้อมแผนที่ใหม่ก็ต้องรอดูไงนะครับ ก็เดี๋ยวพอมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมารีวิวแน่นอนนะครับอ่ะก็ ขอรีวิว ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะนะครับแต่ผมว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่คงต้องเข้าใจแน่นอนอะนะครับก็มีอยู่หลายจุดอย่างตรงที่นะ ตรงที่สำคัญคือแผนที่เนี้ย ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับสายล้มละลายแน่ๆนะครับอย่างถ้าเพื่อนๆยิ่งใส่ตัดการนางฟ้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งโหดนะแล้วถ้ายิ่งเราเสียค่าผ่านทางเยอะๆเนี่ย เราก็จะถูกตัดแต้มคะแนนเยอะๆไงแล้วเวลาเราซื้อถ้วยป้องกันคะแนนอันดับอะ ราคาราคาก็จะยิ่งแพงขึ้นไปด้วยไงเพราะว่าถ้ายิ่งเราเสียค่าผ่านทางเยอะๆเราก็จะยิ่งโดนหักแต้มเยอะไงเนี่ยเนี่ยแหละโอ้โหแบบ คือส่วนใหญ่แผนที่เนี้ยจะเหมาะสำหรับ สายล้มละลายอ่ะสายแบบโอ้โหเงินมาเบิ้ลล้วนๆอ่ะแผนที่เนี้ยนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีเออเดี๋ยวก่อนครับก็ สำหรับคนที่เข้าใจแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยทีเนี่ยก็เพื่อนๆก็จะได้เล่นแบบสบายๆเลยนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ